เรามีความรู้สึกแบบว่าเราอยากทำให้มันเต็มที่ แต่ว่าที่ challenge ที่สุดก็คืออย่างที่บอกแหละ คนรู้จักรัศมีแขอยู่ละ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยเอาเรามาแล้วแบบเพื่อมาโปรโมททีมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่แขไม่ได้คิดอย่างนั้นไงฮะแขคิดว่าเนี่ยคือเวทีของแขละแล้วคนที่บอกว่าแขเล่นวอลเลย์บอล
เป็นฝันที่ยิ่งกว่าฝันแหละครับเพราะว่าฝันกลายเป็นจริงแล้วนะฮะแล้วก็พร้อมลุยเต็มที่เลยหลังจากได้เซ็นสัญญาเป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพนะครับที่จะได้ลงแข่งในลีกไทยประเภททีมชายครับสำหรับนักแสดงและก็พิธีกรอารมณ์ดีคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนะครับเพราะว่ากีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยคือสิ่งสำคัญในชีวิตเลยก็ว่าได้เริ่มเล่นมาตั้งแต่สมัยเรียนประถมเลยนะฮะแถมเคยลงแข่งในระดับเขตที่สวีเดนมาแล้วด้วยจนกระทั่งกลับมาอยู่ที่ไทยเองก็ยังมีโอกาสได้ไปร่วมฝึกซ้อมกับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติครับซึ่งความมุ่งมั่นทั้งหมดก็มาเห็นผลวันนี้แหละครับก็คือได้เป็นนักกีฬาอาชีพตามความฝันสักทีนะฮะ ความยากแล้วก็ความท้าทายหลังจากนี้สำหรับคุณรัศมีแขเองก็คือการเตรียมฝึกซ้อมอย่างหนักครับเพราะปกติเนี่ยเจ้าตัวจะถนัดเล่นประเภทชายหาดมากกว่าพอต้องปรับมาเล่นแบบ indoor นะฮะก็เลยทำให้ต้องมาทำความเข้าใจเรื่องของระบบทีมเพิ่มขึ้นครับ
เขาอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยเล่นแค่นี้เองมาเล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แขอย่างที่บอกนะแขยังเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองมันอาจจะต้อง ลงระบบทีม แล้วก็ได้คำแนะนำจากโค้ชอีกนิดหนึ่งแขก็ยังเชื่อว่าแขก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเป็นนักวอลเลย์บอลของแขได้อะไรเงี้ยเพราะโดยส่วนตัวแขจะเล่นวอลเลย์บอลชายหาดอยู่ละอย่างที่คนจะรู้กันเนี่ยนะเพราะวอลเลย์บอลชายหาดแขก็จะเล่นโปรเลย
แหมเป็นมืออาชีพก็ต้องกดดันแหละครับถามเรื่องความกดดันเลยคุณรัศมีแขบอกว่าก็มีบ้างนะฮะเพราะที่จริงปีนี้ตัวเองก็อายุ 36 ปีแล้วนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างมากนะฮะกับการเล่นวอลเลย์บอลครับนอกจากนี้ต้องดูแลเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อก็เลยจะพยายามลงซ้อมสนามจริงให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ร่างกายคุ้นชินครับแล้วก็ด้วยความที่เจ้าตัวเองสนิทสนมกันกับนักกีฬาทีมชาติอยู่แล้วนี่โดยเฉพาะกับชุดเจ็ดเซียนก็เลยไม่พลาดนะฮะงานนี้ต้องขอคำแนะนำแหละครับ
อย่างพี่ออนเนี้ยนั่งคุยกันแขต้องแบบหัดวิธีแบบ landing ใหม่นะเวลาแขกระโดดนะแขต้อง save ตัวเองกระโดดแบบนี้แขอาจจะแบบว่ามันอันตรายนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปรับเปลี่ยนไปพี่เขาก็ดีใจเขาก็อย่างที่เราเคยไปซ้อมกับเขาเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าเราแบบเฮ้ยเราเล่นได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะปรับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเขาก็คอยเชียร์
เดี๋ยวช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ครับคุณรัศมีแขจะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วนะครับก่อนที่การแข่งขันจริงจะเริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายนตอนนี้เจ้าตัวก็เลยแหมงานบันเทิงก็ทำนะฮะก็เลยจำเป็นต้องรีบเคลียร์งานบันเทิงโดยเฉพาะละครก็ต้องให้ถ่ายทำให้เสร็จนะครับแถมยังบอกว่านอกจากอยากเพิ่มประสบการณ์ของตัวเองแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็ยังหวังว่าการลงแข่งลีกอาชีพของตัวเองครั้งนี้ก็น่าจะช่วยทำให้กีฬาวอลเลย์บอลนะครับโดยเฉพาะในประเภททีมชายเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยครับ